ถ้าเกิดคุณได้ของวิเศษในการเปลี่ยนให้ตัวเองกลายเป็นพระเจ้า ทุกคนจะเอาพลังนั้นไปทำอะไรครับ ในวันนี้เราจะมาดูกันว่าโนบิตะที่ได้ของวิเศษจากโดราเอมอนจนทำให้เขาสร้างโลกสร้างจักรวาลได้ถึงสองแห่ง เขานั้นมีพลังความสามารถเป็นอย่างไรบ้าง ไปลองฟังดูได้เลยครับ พลังและความสามารถของโนบิตะในร่างพระเจ้า ของวิเศษชิ้นแรก วงแหวนพระเจ้า มันจะลอยอยู่เหนือหัวเหมือนวงแหวนของนางฟ้า มันจะช่วยให้โนบิตะของเราสามารถบินบนฟ้าได้ และควบคุมมันจากความคิด เหมือนกับคอปเตอร์ไม้ไผ่ แต่ว่าเหนือกว่าคอปเตอร์ไม้ไผ่อย่างหลายเท่า เพราะว่าคอปเตอร์ไม้ไผ่นั้นต้องพึ่งอากาศในการบิน แต่วงแหวนพระเจ้านั้นช่วยให้โนบิตะสามารถบินบนฟ้าได้ และบินในอวกาศได้ แถมยังช่วยให้ลอยตัวและบินในพื้นที่ที่ไม่มีจักรวาลได้อีกด้วย ของวิเศษชิ้นที่สอง เมฆของพระเจ้า เมื่อโนบิตะขึ้นไปยืนบนเมฆนี้ เขาจะสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าเสียงหลายเท่า เขาใช้เมฆนี้ในการเดินทางไปทั่วโลก รวมถึงการเดินทางออกจากโลกที่ตัวเองสร้างขึ้นมา แถมเมฆนี้ยังใช้เป็นที่นอนหรือบ้านขนาดเล็กได้อีกด้วยนะครับ แผ่นชี้พระเจ้ามีลักษณะเป็นเหมือนพรมสีชมพูขนาดใหญ่ และเมื่อใช้ไม้เท้าพระเจ้าแตะลงไป มันจะสามารถพาผู้ใช้ไปยังสถานที่ที่ไม่มีจักรวาลได้อีกด้วย นอกจากนั้นคนที่อยู่ด้านนอกของแผ่นชี้พระเจ้าจะไม่ได้รับผลกระทบใดๆที่เกิดขึ้นภายในจักรวาลที่โนบิตะสร้างขึ้นมา นั่นก็หมายความว่าถึงต่อให้จักรวาลที่โนบิตะสร้างขึ้นมา ถึงจุดจบหรือถูกทำลายไป มันก็จะไม่ส่งผลใดๆต่อโนบิตะหรือโดราเอมอนที่อยู่นอกแผ่นชี้พระเจ้านี้ การก๊อปปี้อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นพลังของของวิเศษชิ้นใด เพราะว่าในเรื่องไม่ได้มีการบอกเอาไว้ แต่โนบิตะได้ใช้ของวิเศษชิ้นใดชิ้นหนึ่งในการก๊อปปี้แผ่นชี้พระเจ้าที่โนบิตะใช้ในการสร้างจักรวาลไปแล้ว ทำให้เกิดจักรวาลอีกแห่งหนึ่งขึ้นมา เป็นจักรวาลที่เหมือนกับจักรวาลที่โนบิตะสร้างขึ้นมาทุกอย่าง เพียงแต่โลกในจักรวาลนี้โนบิตะจะปรับปรุงในการทำให้โลกนี้เหมาะสมต่อพวกแมลงเท่านั้น ขวดแก้วทั้งสาม มันได้ทำการเก็บสสารที่จำเป็นในการสร้างจักรวาลเอาไว้ มันสามารถทำให้เกิดบิ๊กแบงหรือการระเบิดที่สร้างจักรวาลขึ้นมาได้ ด้วยการเอาสสารของทั้งสามกระปุกนี้มาผสมกันด้วยไม้เท้าพระเจ้าของโนบิตะ ของวิเศษชิ้นที่สี่ชิ้นสุดท้าย ไม้เท้าพระเจ้า เป็นไม้เท้าที่มีความสามารถในการควบคุมเวลา ควบคุมมิติ และก็ควบคุมธรรมชาติได้ การควบคุมเวลา เพียงแค่กดปุ่มที่ถูกต้องบนไม้เท้าก็จะสามารถหยุดเวลา เร่งเวลา หรือย้อนเวลาของทั่วทั้งจักรวาลที่โนบิตะสร้างขึ้นมาได้ดั่งใจนึก การควบคุมมิติ สามารถควบคุมมิติที่หนึ่ง สอง และก็สามได้ผ่านการควบคุมแรงโน้มถ่วงทั่วจักรวาล เมื่อโนบิตะใช้ไม้เท้าของพระเจ้าในการกวนจะสามารถควบคุมแรงโน้มถ่วง เพื่อสร้างดวงดาวหรือระบบสุริยะ หรือดวงอาทิตย์ขึ้นมาได้ การควบคุมสภาพแวดล้อม โนบิตะสามารถควบคุมสภาพแวดล้อมบนดาวเคราะห์ได้ผ่านการกดปุ่มสีแดง บนไม้เท้าของพระเจ้าสองครั้ง ทำให้เกิดสายฟ้าโจมตีไปที่ดาวเคราะห์ทำให้สามารถควบคุมธรรมชาติบนดาวเคราะห์ได้ดั่งใจนึก การสร้างชีวิต โนบิตะสามารถสร้างสิ่งมีชีวิตให้เกิดขึ้นบนดาวเคราะห์ได้ ด้วยการใช้วิธีเดียวกับที่ผมพูดไปเมื่อกี้นี้ก็คือการควบคุมสภาพแวดล้อมนั่นแหละ ด้วยการกดปุ่มบนไม้เท้าของพระเจ้าสองครั้ง และควบคุมธรรมชาติให้เหมาะสมต่อการเกิดของสิ่งมีชีวิตนั่นเอง เป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับโนบิตะในร่างพระเจ้านี้ นี่คือพลังทั้งหมดของโนบิตะนะครับ แน่นอนว่าพลังทั้งหมดนี้มาจากของวิเศษของโดราเอมอนนะ โนบิตะเขาไม่ได้มีพลังอะไรแบบนี้นะครับ หากเขาไม่มีของวิเศษนี้นะ แต่ว่าเรื่องที่มันน่าทึ่งไปกว่านั้นก็คือ ไอของวิเศษทั้งหมดที่ผมพูดในคลิปนี้เนี่ย ไอเซตสร้างโลกเนี่ย มันเป็นของวิเศษที่มีขายในห้างสรรพสินค้าของโลกอนาคตนะครับ โอ้โห คนในโลกอนาคตนี่สามารถกลายเป็นพระเจ้าได้หมดเลยอะสิ สร้างโลกสร้างจักรวาลของตัวเองได้หมดเลยงั้นเหรอ โอ้โห เวอร์มากๆเลยนะเนี่ย โลกยุคสมัยของโดราเอมอนเนี่ย ก็คลิปวันนี้มีแค่นี้แหละครับ ช่วยกดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ช่องผมหน่อยนะครับ คลิปวันนี้มีแค่นี้แหละ ไปละ